โอเคครับ มาดูต่อนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด กันนะครับ ข้อ สิบเอ็ด ครับ ถามว่าให้ เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สอง เป็นโฟกัสของไฮเพอร์โบลาที่มีสมการ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สี่ วาย กำลังสอง ลบ สิบ เอ็กซ์ ลบ สิบหก วาย เท่ากับ สามสิบเอ็ด นะครับ ถ้า A B C นะครับ เป็นจำนวนจริงที่ทำให้วงกลม x กำลังสอง บวก y กำลังสอง บวก ax บวก by บวก c เท่ากับ ศูนย์ นะครับ แล้วก็จะมี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง แล้วถามว่า a กำลังสอง บวก b กำลังสอง เนี่ยนะครับ มันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ อ่ะ มาดูกันช้าๆนะครับ อ่ะ โอเค จากสมการไฮเพอร์โบลาครับ จากสมการไฮเปอร์นะ ไฮเปอร์ของเราคืออะไรครับ คือ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะ ไฮเปอร์ของเรานะครับ คือสมการ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ ลบ สี่ วาย กำลังสอง ลบ สิบ เอ็กซ์ ลบ สิบหก วาย เท่ากับ สามสิบเอ็ด นะครับ อ่ะ โอเค พอเราเห็นสมการรูปแบบอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาเขียนสมการนี้ให้อยู่ในฟอร์มมาตรฐาน ถามว่าทำไปทำไม ทำไปเพื่อวิเคราะห์ให้ได้ว่าไฮเปอร์อันนี้นะครับ จะมีจุดศูนย์กลางคือจุดอะไรนะครับ A B C ที่ควรจะเป็นคืออะไร เผลอๆอาจจะใช้ถึงความยาวแกนเอก ก็คือความยาวแกนตามขวางของไฮเปอร์นะครับ ความยาวแกนสังยุตของไฮเปอร์ แล้วก็ความยาวของโฟกัสระยะโฟกัส เพื่อสะท้อนถึงจุดโฟกัสก็ได้นะครับ อ่ะ มาทำกันเลย ขอเล็งนะ การแยกนะครับ เราต้องเล็งสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองกับ y กำลังสอง เราจะเอาสัมประสิทธิ์ที่เป็นบวกมาเล่นก่อน ก็คือกลุ่มของ x ออกมาเป็น ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบ เอ็กซ์ และตรงนี้ขอเว้นช่องว่างนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะทำอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็มาลบกับตัวนี้ครับ ลบกับดึงเลยนะ ลบกับกรุ๊ป y ก็คือ สี่ วาย กำลังสองนะครับ บวกกับ สิบหก วาย เพราะเราดึงลบออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เว้นช่องว่างเช่นเดิม จะเท่ากับ สามสิบเอ็ด นะครับ อ่ะ ทีนี้เพื่อให้มันสามารถเติมเลขได้ง่ายยิ่งขึ้น จะขออนุญาตดึงเลขกันหน่อยเนาะนะครับ กรุ๊ป x อ่า ดูสัมประสิทธิ์นะครับ มีเลข ห้า มีเลข สิบ ตัวร่วมดึงง่ายๆคือเลข ห้า ดึงออกมาเป็น ห้า นะครับ คูณกับ x กำลังสอง ลบกับ สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็กรุ๊ป y ครับ สัมประสิทธิ์มีเลข สี่ มีเลข สิบหก ตัวร่วมแน่นอนครับ คือเลข สี่ ก็ดึง สี่ รอเลย ก็คือเป็นลบ สี่ คูณกับ y กำลังสอง นะครับ แล้วก็บวกกับ สี่ วาย เว้นช่องว่างไว้เท่ากับ สามสิบเอ็ด นะครับ อ่ะ มาเคลียร์ x ก่อนนะครับ ช่องว่างที่เราเติมตรง x นั้นนะครับ มาดูกันดีๆนะ บรรทัดนี้ผมขอลบออกก่อนนะ เพื่อความสวยงามนะครับ อ่า โอเค สักครู่นะระหว่างนี้ก็ทวนในใจได้อ่ะเติมเลขกันดีกว่าครับ กรุ๊ป x ก่อน เราจะเห็น x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมครับจะเติมเลขอะไรเอ่ยเพื่อทำให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ง่ายๆครับเราเติมด้วยเลขหนึ่งได้เลยนะที่มาที่ไปก็ไปแกะจากคลิปข้อหนึ่งที่ผมเคยสอนประมาณนี้นะครับคำนวณกันเป๊ะๆเลยเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือกรุ๊ป y y กำลังสองบวก สี่ วาย เติมอะไรดีเพื่อให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์เติมเลขสี่เข้าไปโอเคนะสุดท้ายจะได้ว่ามันคือห้านะครับคูณกับ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบกับสี่นะครับคูณกับ y บวกสองทั้งหมดกำลังสองนะครับถามว่าทำอย่างนี้ถูกไหมคำตอบคือผิดเต็มประตูเพราะว่าการที่เราเติมเลขขึ้นมาอย่างเงี้ยอะไฮไลท์ให้ดูประกอบด้วยนะครับจะได้เห็นชัดๆเราเติมเลขหนึ่งอย่างเงี้ยเติมเลขสี่อย่างเงี้ยไม่สมบูรณ์ เพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยไม่ได้เติมด้วยการจะเติมเลขอะไรสักอย่างหักเลขอะไรสักอย่างในสมการจะต้องเติมสองฝั่งจะต้องหักสองฝั่งนะครับมันจะได้ balance กันเนาะอ่ะมาเติมเลขกันเถอะ จะเติมเลขหนึ่งใช่ไหมครับ ดูดีๆนะ ในเลขหนึ่งเนี่ยมันมีเลขห้าอยู่ข้างหน้าอยู่แสดงว่าเขาต้องเติมบวกห้าสื่อถึงห้าคูณหนึ่ง กรุ๊ป y ครับมีเลขสี่เติมเข้าไปแต่อย่าลืมข้างหน้ากรุ๊ป y มีลบสี่รออยู่ลบสี่คูณสี่คือลบสิบหกก็ต้องเติม ลบสิบหกไปด้วยที่ฝั่งขวาอ่ะบวกเลขกันนะครับฝั่งขวาเอามาเป็นสามสิบเอ็ดบวกห้า สามสิบหก สามสิบหกลบสิบหกคือยี่สิบ โอเคนะและอย่างที่พูดครับว่าการเขียนฟอร์มมาตรฐานของ hyper ฝั่งขวาจะต้องเป็นเลขหนึ่งซึ่งฝั่งขวาคือยี่สิบตอนนี้แสดงว่าเราต้องเอายี่สิบหารตลอดออกมาเป็น นะครับ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองหารด้วยสี่ ลบกับ y บวกสองนะครับทั้งหมดกำลังสองหารด้วยห้านะครับเท่ากับหนึ่งโอเคเนาะนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะจะได้สมการไฮเพอร์โบลาอันนี้ขึ้นมานะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะครับทำละเอียดละเอียดกันก่อนนะครับ เราจะรู้ทันทีว่า a กำลังสองของเราคือเลขสี่เนาะเพราะว่า hyper เนี่ยเราไม่แคร์ครับว่า a กำลังสอง b กำลังสองใครมากกว่าเราแคร์ว่าใครมาก่อนเนี่ยตัวสุดตัวไหนมาก่อนอันนั้นแหละคือ a กำลังสองนะครับเป็น a กำลังสองเท่ากับสี่แล้วก็ b กำลังสองเท่ากับห้าและจากที่พูดกันหลายครั้งหลายหนว่าความสัมพันธ์ของ hyper คือนะครับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองจะออกมาเป็น สี่บวกห้าเนาะซึ่งง่ายๆครับมันคือเลขเก้านั่นแหละแสดงว่า c เดียวของเราจะกลายเป็นเลข ส สาม ตามทันไหมครับ c ของเราคือสามเพราะฉะนั้นครับจุดโฟกัสของเราจะมีสองจุดก็คือจากจุดศูนย์กลางบอกกันก่อนว่าจุดศูนย์กลางเนี่ยนะครับจุดศูนย์กลางของมันเนี่ยมีจุดเดียวก็คือจุดหนึ่งลบสองใช่ไหมแต่นี่คือ hyper นอนแสดงว่าโฟกัสจะต้องเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวานะครับซึ่งก็จะเคลื่อนกันฝั่งละสามหน่วยเคลื่อนซ้ายก่อนก็หักไปสามที่ตรง x ก็กลายเป็นจุดลบสองลบสองนะครับเคลื่อนขวาคือเดินหน้าไปเดินไปทางขวาไปสาม เก้าก็เติมเข้าไปครับกลายเป็นหนึ่งบวกสามคือสี่ก็คือเป็นสี่ลบสองเพราะฉะนั้นจะได้ทันทีว่า จุดโฟกัสของเราคือลบสองลบสองกับสี่ลบสองนะครับอ่ะเรื่องของ hyper จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเราจะมาดูเรื่องของวงกลมกันบ้างเขาบอกอย่างนี้บอกว่าถ้า a b c นะครับเป็นจำนวนจริงที่ทำให้วงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก ax บวก by บวก c นะครับเท่ากับศูนย์โดยที่มีของเก่าจาก hyper ที่ทำมาคือมี ส่วนของเส้นตรง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ยนะครับเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางถามเลยว่าแล้ว a กำลังสองบวก b กำลังสองเนี่ยมันจะมีค่าเท่าไหร่กันนะครับอ่ะ ทีนี้ปัญหาของคนที่อ่านโจทย์ เร็วๆเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยข้อนี้ใจร้ายเหลือเกินไม่ได้บอกสักหน่อยรัศมีเท่าไหร่ไม่ได้บอกเลยว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมคืออะไรใจเย็นๆครับข้อนี้มันแอบใบ้เรามาแล้วว่าวงกลมรัศมีเท่าไหร่วงกลมมีจุดศูนย์กลางเท่าไหร่จากคำพูดที่ว่ามี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับซึ่งเป็นส่วนของเส้นตรงของเราเนี่ยเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางอันนี้คือคีย์สำคัญเลยนะเพราะฉะนั้น ขอเขียนอย่างนี้ครับ จากที่เรารู้ว่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ยนะมันคือเส้นผ่านศูนย์กลางอ่าเขียนดีๆครับเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นนะครับขอวาดสวยๆหน่อยนะ อ่าโอเค เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ผ่านศูนย์กลางแสดงว่าตรงเนี้ย มันจะมีจุดฝั่งหนึ่งคือจุดอะไรครับจุดลบสองลบสองที่เราได้มาจาก เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สอง ของเราคืออะไรครับอีกหนึ่งจุดครับสี่ลบสองเพราะฉะนั้นครับหาจุดศูนย์กลางได้แล้วเพราะมันคือเส้นผ่านศูนย์กลางถูกต้องไหมฮะก็หาจุดกึ่งกลางง่ายๆเลยก็คือเอาลบสองบวกสี่หารด้วยสองกลายเป็นอะไรครับจุด หนึ่งเนาะเอาลบสองบวกกับลบสองกลายเป็นลบสี่ลบสี่หารด้วยอ่าสองคือลบสองนะครับอ่ะโอเคนะจะเป็นจุดนี้ขึ้นมานะครับ แล้วรัศมีง่ายเลยคราวนี้รัศมีก็คือหาระยะจากจุดศูนย์กลาง ขอคิดเลขง่ายๆไปถึง เอฟ สอง แล้วกันจะได้ว่า r ของเราคือสามนะครับคิดเลขง่ายๆเลยนะครับเอาตรง x มาลบกันเพราะฉะนั้นจะได้ว่าสมการวงกลมก็คืออะไรครับ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวกกับ y บวกสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับรัศมีคือสามเนาะสามกำลังสองนะครับอ่ะค่อยๆกระจายนะ x ลบหนึ่งกำลังสองครับต้องกระจายนะเพราะข้อนี้อยากรู้ฟอร์มทั่วไป x ลบหนึ่งกำลังสองคือ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับ y บวกสองทั้งหมดกำลังสองก็คือ y กำลังสองบวกกับ สี่ y บวกสี่นะครับจะเท่ากับอะไรครับเท่ากับเลขเก้าเขียนสมการดีๆจะออกมาเป็น x กำลังสองบวกกับ y กำลังสองนะครับลบ สอง x นะครับบวก สี่ y หนึ่งบวกสี่คือห้าแล้วเอาเก้าจะไปลบกลายเป็นลบสี่นะครับถามว่าข้อนี้ถามสมการไหมไม่ได้ถามครับโจทย์ถามว่ากลับไปที่โจทย์โจทย์ถามว่าอ้าวแล้ว a กำลังสองบวก b กำลังสองเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ซึ่ง a กำลังสองรู้แล้วคือลบสองกำลังสอง b กำลังสองรู้แล้วคือสี่กำลังสองก็ได้เลยเพราะฉะนั้นนะครับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองเท่ากับลบสองกำลังสองบวกกับสี่กำลังสองออกมาเป็นลบสองกำลังสองคือสี่ครับสี่กำลังสองคือสิบหกบวกเลขครับคือยี่สิบจบเลยเรียบร้อยนะครับแต่ข้อนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะเอาพูดกันตรงๆครับอันนี้คือวิธีแบบตรงไปตรงมาไม่มีอะไรบิดพลิ้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครสายเร็วสายซิ่งนะครับสายเร็วสายซิ่งเลือกดูโจทย์โจทย์พูดแล้วว่าอ้าว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ยมันคือเส้นผ่านศูนย์กลางนะคือเห็นแค่นี้เขาก็รู้ในใจเลยแหละว่านะครับจุดกึ่งกลางจุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยมันจุดเดียวกันกับจุดศูนย์กลางของไฮเพอร์โบลานะครับอันเดียวกันเป๊ะๆเลยเพราะว่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ยมันคือผลผลิตจากจุดโฟกัสของไฮเปอร์ใช่ไหมครับและทีนี้ระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางของไฮเปอร์กับจุดโฟกัสของไฮเปอร์เนี่ยเผอิญมันเท่ากันสองฝั่งเลยแสดงว่าเราก็สามารถตีต่างได้เลยครับว่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ยมันคือเส้นผ่านศูนย์กลางโดยที่มีจุดศูนย์กลางของไฮเปอร์ทำหน้าที่เสมือนกับจุดศูนย์กลางของวงกลมได้เลยใครเป็นสายที่ก็จะมองถึงขั้นนี้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมสอนหนังสือเนาะขอสอนให้มันละเอียดละเอียดสอนให้มันแบบตรงไปตรงมาเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนของการทำโจทย์นะครับเพราะว่าพอเรารู้แค่นี้ใช่ไหมสุดท้ายกระบวนการ process ก็เหมือนสีชมพูที่เพิ่งสอนไปเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดเป๊ะๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยให้เราวิเคราะห์โจทย์มองโจทย์ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมนะและนี่คือโจทย์ข้อที่สิบเอ็ดครับ